มาแล้วครับไอ้น้องบอลไอ้น้องบอล ไม่ ได้มาจากไหน
มาจากแถวนี้เลย
<laughs> ออนแน่นอนเหรอ เครื่องเท่าไหร่ 7E อีกแล้ว ดินสวยจัดดินสวยจัด นี่ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีไปยังแฟนเพจด้วยครับ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งนะ อยู่ที่เดิมครับ ลอกนาลอกนา ลอกมาเรื่อยๆนะ มาแล้วครับไอ้น้องบอลไอ้น้องบอล ไม่ถังเหลืองถังเหลือง <laughs> อย่างแจ่มเลยถังเหลือง สไตล์นำโชคครับ ไปได้มาจากไหนวะ โอ้ โอ้ฝุ่น ฝุ่นฝุ่นฝุ่น ได้มาจากไหน
มาจากแถวนี้เลย
<laughs> ออนแน่นอนเหรอ เครื่องเท่าไหร่ 7E อีกแล้วโอ้ นี่พ้น 7E เอง <laughs> ไป ลุยลุยลุย น้องบอลน้องบอลกลับมาแล้วครับ 7E เหมือนเดิมแต่นี่เป็นหัวเดียวนะ แต่ก่อนขึ้น 7E เสียเยี่ยมนะ นี่ต่อเลยรอเลยราวไฟแต่ยังไม่มีไฟ โอ้ลมหน่อยนะครับ ถ้าเสียงไม่ชัดก็ขออภัยนะ ลมแรงเลยนะวันนี้นะ อากาศเย็นเจี๊ยบครับ โอ้ดินสวย หน้าดินสวยหน้าดินสวย ขับด้วยเสียยวนเหมือนเดิมครับเจ้ามาร์คทรีปีศาจ มาร์คที120นี่ จัดหนักจัดเต็ม โอ้ยลม โอ้ ลมลมลม 6 HE 1 195นะยูโร2ครับอิซูเดก้า ปาเจ๊กปาเจ๊ก อันนี้ลายจะคล้ายๆกันนะ แต่เป็นค่ายอิซูกับค่ายฮีโน่ ยังไม่มีช็อตเด็ดช่วงนี้ ดูลมครับดูฝุ่น แดดไม่ออกแล้วหนาวเลยนะในงานนี่หนาว อากาศเย็นครับ โอ้ หนาวหนาว นี่ลอกบางๆอีกนะ ราวๆ20-30 เซน นี่ โอ้ลมแรงแทบยืนไม่อยู่แล้วครับ อยู่ที่หน้างาน ที่เดิมนะอยู่นี่2 อาทิตย์แล้วมั้งอยู่นี่ เกือบ2 อาทิตย์แล้วครับ ดินเยอะครับ เรียบร้อยสวยจัดนี่วางดินที่สวยนะ นี่ มี FC คอมเมนต์มาใส่กลัวแต่ดินหมด ไม่มีประหยัดดินนะใส่ไปเต็มที่เลยครับ งามๆนะ ทางออกไม่ยากก็ใส่ให้เยอะๆครับ ป๋าจิกป๋าจิกเขียวมะนาวสุดหล่อ <laughs> ป้าดินสวยมาก นี่ ดินยังสวยเลยครับ ดูเสียยนจ้วงเต็มปุงกีนะ อยู่กับทีมงานเราเหมือนเดิมนะ ป๋าเด่นอยู่อีกฟากนึงครับ เก็บถนนนะ โอ้ล้างมาแล้ววะนี่ใหม่กิ๊กเลยอ่ะ <laughs> ปากจะล้างมาใหม่กิ๊กเลยอ่ะ วิ่งเทในหมู่บ้านนะครับวันนี้นะ งานเที่ยวงานเที่ยว นี่สวยจัด ร้อยเรียบร้อย วางดินครับ อ่ะ เจ้าอินทรีแดง เสียพงเสียพง เจ้าอินทรีแดง อีซูร็อกกี้ครับ เครื่องยนต์ 6HE 1เหมือนเดิมนะ พี่ร็อกสายพันธุ์อีซูซุครับ จัดมาค่ายอีซู สดดีนะเนี่ยนะ ทัศซีเลี่ยมเลย จัดงานเที่ยวนะเทในหมู่บ้านครับ วิ่งไม่ไกลนะ เดี๋ยวมาดูมุมนี้ โอ้ดินสวยจัด ดินสวยจัดดินสวยจัด นี่ มักทรีเจ้ามักทรี ลมแรงครับถ้าเสียงไม่ชัดต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้ลมแรงอากาศเย็น นี่ เจ้าซูโม่ M18 มาอีกแล้ว จบที่เราเบาที่สุด <laughs> วันนี้นายเป็นน้องฟอร์ดครับ ไอ้หนุ่มเจ้หายไปอีกแล้วครับ <laughs> หายหนุ่มเจไปอีกแล้ว ได้ไปกับสาวๆ ไอ้โอ้ฝีมือนะ นิ่งจัดนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับลอกนา ไม่ใช่ดีแต่คอมเมนต์คนอื่นนะ ที่วันทำอย่างเดียวนะ สุดจัดสุดจัด ไม่ใส่งามๆดินสวยๆครับ สนใจติดต่อ ทักแชทมาได้ครับ แล้วแต่ระยะทางนะ นี่ ยืนท่านี่นะ <laughs> ลูกเล่นแพรวพราว เท่าแก่น้อย ปีนคะนาแล้วนั่น นี่ อีกตักหนึ่งนะ สวยๆครับ เรียบร้อย เอาโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ